สวัสดีค่ะ จากหน้าไพ่วันนี้ที่ได้นะคะ เด่นๆที่ราศีมังกรนะคะ Devil นะคะ แล้วก็ The Lover นะคะ คือเมถุนนะคะ ราศีเมษนะคะ Emperor นะคะ ราศีสิงห์นะคะ เด่นๆสี่ราศีนะคะ มังกรเมถุน เมษสิงห์นะคะ แล้วก็ธาตุดินน้ำ ลมไฟครบสิบสองราศีนะคะค่ะจากหน้าไพ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าเออ เขานะคะก็เป็นคนที่มีอีโก้นะคะหญิงนะคะ ก็อายุประมาณสามสิบสามห้า up นะคะ ส่วนคุณก็เก้าเหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงโสดๆโดยปังนะคะ ก็จะไม่ค่อยง้อผู้ชายนะคะ ต่างคนต่าง มีอีโก้นะคะหญิงนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆก็ค่ะสามถ้วยกันอยู่ค่ะ ก็คือรู้สึกกันพิเศษมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ ก็มีความรู้สึกพิเศษนะคะ เหมือน friend zone นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะก็เป็นคู่รักคู่หนึ่งนะคะ ที่ลักษณะเหมือนกับว่า มีความแตกต่างกันทางอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ แล้วก็อุปนิสัยพื้นฐานต่างๆนะคะ ก็จะมีความ ชอบข่มกันนะคะ บางทีก็แตกต่างกันนะคะ ผู้หญิงอาจจะโตกว่าผู้ชายนะคะเอ่อหรือไม่ก็ถ้าผู้ชายอายุมากกว่าก็มีนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าผู้หญิงให้เป็นนี้ค่ะจะหนักไปทางผู้หญิงจะอายุมากกว่ามีกิจการนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อจะนิสัยแบบเหมือนกับว่าชอบข่มกันนะคะ ก็มีความแตกต่างกันชอบเถียงชอบทะเลาะกันได้นะคะ แต่ก็เป็นคู่กันนะคะ คู่ประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็อืมแล้วก็มาขยาย The Lover นะคะ ก็คือมีความรักให้แก่กันนะคะเป็นรักทางเลือกค่ะเป็นช่วงโปรโมชั่น puppy love นะคะยังไม่ถึงกับแฟนนะคะ แต่ว่าก็มีความรักให้กันอยู่นะคะ The Lover นี่ก็จะเป็นคู่หนึ่งที่ โชคชะตาเขาถูกให้สองคนนี้มาเจอกันนะคะนะไม่ใช่แบบ Two of Cup นะคะ Two of Cup นี่มันรักแล้วก็แบบแฟน อันนี้ก็คือเป็นแบบ puppy love ค่ะรักทางเลือกค่ะช่วงโปรโมชั่นนะคะอาจจะเป็นรักเราสองสามคนก็ได้นะคะแต่ในกรณีนี้ไม่ได้มีคนอื่นนะคะจากหน้าไพ่ไม่ได้มีมือที่สามนะคะก็น่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงเพิ่ง เริ่มชอบกันนะคะ แต่ว่านี้ก็จะในเรื่องของอุปนิสัยนะคะ ต่างคนต่างหญิงหญิงนะคะหญิงกับหญิงเจอกันมีอีโก้สองคนเจอกันนะคะ ประมาณเหมือนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะอย่างที่บอกเป็น puppy love นะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะชอบขัดแย้งกันหรือมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไปกันต่อได้นะคะหกดาบนะคะลงเรือลำเดียวกันไปนะคะยังไม่ได้move on นะคะ ก็คือถูลู่ถูกังไปนะคะหกดาบส่วนตรงนี้นะคะ ก็เจอกันจากการทำงานได้นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เจ้าชู้ทำงานเก่งนะคะ มี passion นะคะ คนชอบเยอะนะคะไม้ก็จะเป็นพวกแบบ มี passion มีเสน่ห์แรงอะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่พอมาขยายด้วย Knight of Wands นะคะ Knight of Wands ก็เป็นอัศวินถือไม้นะคะเขาก็เรียกว่า ยังมีใจกับคุณอยู่นะคะ มี passion อยู่นะคะยังไงก็จะลุยนะคะ แล้วก็มีการคิด เอ่อ เรียกว่ามีการคิดที่แบบตัดไม่ขาดนะคะลึกซึ้งคิดแบบคิดสิบแปดบวกคิดไม่ดีด้วยนะคะหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าเออมีกิ๊กมีชู้ได้นะคะแต่ว่าใบนี้ในหน้าไพ่นี้นะคะ จะไม่ได้หมายถึงว่านอกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ passion นะคะ ก็คืออัศวินขี่ม้ามาเลยนะคะ มีไม้ก็คือแบบใจนี่คือตื่นเต้นนะคะ แบบ เขาเรียกว่ายังไงก็คือแบบเอ่อคิดถึงมากนะคะ ก็จะเดินทางมาหานะคะ เพราะว่ามี passion นะคะเอ่อ Devil นะคะสิบแปดบวกนะคะ ก็เรียกว่าข้างในนี่คือร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้นะคะ ก็จะมาหาคุณนะคะ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าเป็น friend zone นะคะ เพราะฉะนั้นคิด Devil นี่ไม่แปลกเลยค่ะนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะจากหน้าไพ่